ถ้าถามน้ำนะน้ำรู้สึกว่าความแตกต่างอ่ะมันไม่ได้แยกแบบมันไม่ได้แย่ค่ะคือมันไม่ได้ทำให้คุณทำขนมปังออกมาเฟลคือมันก็แค่ลดลงไปนิดเดียวหรือใครอยากที่จะเป๊ะอ่าถ้าคุณเป็นคนเป๊ะคุณรู้สึกว่าไม่ได้สูตรคุณต้องแบบว่าโอ้ยคุณได้สูตรที่ดีมาจริงๆเลยสูตรนี้แบบขั้นเทพมากเลย คุณก็สามารถใช้อีกวิธีหนึ่งได้นะคะพื้นฐานที่คนทำขนมปังอ่ะควรจะต้องรู้เอาไว้นะคะพอเราเข้าใจหลักการอันนี้แล้วเนี่ยคราวนี้เราก็จะสามารถปรับสูตรขนมปังของเราได้นะคะ มีคนส่งคำถามเข้ามานะคะใน YouTube ของเราเนี่ยว่าจะเปลี่ยนขนมปังที่ใช้ยีสต์ธรรมดานะคะใช้ Instant Dry Yeast เนี่ยมาเป็น Sourdough อ่ะต้องทำยังไงนะคะวันนี้เราจะมาให้คำตอบกันนะคะว่าจะต้องทำยังไง เรื่องของเรื่องเนี่ยการคิดหรือการคำนวณพวกนี้มันแล้วแต่ว่าเบเกอร์เขามีความถนัดอะไรยังไงนะคะขอบอกไว้ก่อนเลยว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวตัวเราเองนะคะที่เราทำเราจะใช้อยู่สองวิธีนี้ซึ่งมันอาจจะมีเบเกอร์คนอื่นใช้วิธีอื่นก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยจะเป็นวิธีของเรานะคะก่อนที่คุณน่ะจะทำขนมปังสมมุติคุณไม่มีพื้นฐานอะไรมาเลยนะคะแล้วคุณไปดูจากสูตรเนี่ยคุณพยายามทำให้สูตรของคุณเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์คำว่า Baker Percentage ก็คือว่าเขาจะเอาตัวแป้งอ่ะเป็นหลักเราจะคิดแป้งอ่ะเป็นตัวหลักเลยนะคะแป้งทั้งหมดเนี่ยรวมกันอ่ะถือว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้ำหนักแป้งเป็นเท่าไหร่ไม่ว่าคุณมีใช้แป้งกี่ตัวเนี่ยรวมกันเป็นเท่าไหร่ปุ๊บเอาน้ำหนักของแป้งรวมทั้งหมดเนี่ยใช้เป็นเกณฑ์ในการใส่ตัวส่วนผสมอย่างอื่นนะคะยกตัวอย่างอย่างสูตรเนี่ยเราให้แป้งอ่ะหกร้อยใช่ไหมคะเสร็จละโดยปกติเนี่ยขนมปังอ่ะมันไม่ได้มีสูตรลับอะไรเลยมันก็เนี่ยแป้งน้ำเกลือยีสต์ใช่ไหมคะน้ำเนี่ยเขาก็ใส่ไปเลยอ่ะยูอยากจะใส่ตั้งแต่ห้าสิบห้ายันไปถึง แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วแต่เราเราจะใช้นะคะซึ่งอันนี้ให้ตัวอย่างไว้ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกลือก็ใส่ไปได้เลยเนี่ยประมาณ average โดยปานกลางเนี่ยเขาก็ใส่กันที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ยีสต์ก็แล้วแต่เลยว่าเขาจะใส่กันที่เท่าไหร่อยากหมักนานก็ใส่ยีสต์น้อยอยากหมักเร็วๆก็ใส่ยีสต์เยอะนะคะเนี่ยในสูตรนี้เราก็ใส่ไว้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เวลาคูณออกมาเนี่ยน้ำเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งเกลือ สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งยีสต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งก็คือคำว่าของก็คือคูณนะคะอย่างเนี้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งหกร้อยกรัมก็เอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับหกร้อยออกมาก็เป็นน้ำหนักน้ำสี่ร้อยยี่สิบกรัม หรือเกลือ สองเปอร์เซ็นต์ คูณน้ำหนักแป้งหกร้อยก็ออกมาเป็นสิบสองกรัม ยีสต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งหกร้อยกรัมก็ออกมาเป็นหกกรัมเนี่ยสูตรขนมปังมีเท่านี้จริงๆค่ะคุณที่เหลือคุณไป adjust ไปไปปรับสูตรเองอยากจะเพิ่มน้ำลดน้ำเพิ่มยีสต์ลดเกลืออะไรเงี้ยคือคุณสามารถทำได้เลยคือทุกอย่างที่คุณใส่เข้าไปเพิ่มเนี่ยคุณคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อน้ำหนักแป้งเท่านี้เองค่ะหลักการพื้นฐานที่เราต้องรู้เอาไว้นะคะ ข้อที่สองก็คือ hydration hydration ก็คือปริมาณของของเหลวซึ่งก็คือหลักๆก็คือน้ำนะคะต่อแป้งแล้วเวลาเราหารน่ะเราเวลาคิดคิดมาแล้วก็คือเอาของเหลวทั้งหมดอะที่เป็นน้ำเป็นนมหรืออะไรเงี้ยหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนานานะคะที่เป็นของเหลวทั้งหมดเนี่ยเอาไว้อยู่ข้างบนหารด้วยแป้งที่อยู่ทั้งหมดในสูตรนะคะแล้วก็คูณหนึ่งร้อยออกมามันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะอย่างสูตรสมมติว่าเราใส่น้ำไปสี่ร้อยอย่างอันเนี้ยใส่น้ำไปสี่ร้อยยี่สิบกรัมหารด้วยหกร้อยกรัมเพราะฉะนั้นน่ะเปอร์เซ็นต์ hydration น่ะมันก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เองอะค่ะอันเนี้ยเราต้องรู้สองอย่างเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Baker Percentage หรือว่า Hydration มันเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่คนทำขนมปังอะควรจะต้องรู้เอาไว้นะคะพอเราเข้าใจหลักการอันนี้แล้วเนี่ย คราวนี้เราก็จะสามารถปรับสูตรขนมปังของเราได้นะคะยกตัวอย่างนะคะเรามาดูที่ชาร์ตนี้กันนะคะก็คือว่าการที่เราจะเปลี่ยนขนมปังสูตรธรรมดาที่ใช้ Instant Dry Yeast เนี่ยไปเป็นการใช้ sourdough อ่ะวิธีทำอ่ะโดยปกติถ้าน้ำทำเนี่ยน้ำจะทำทำสองอย่างอย่างแรกเนี่ยเอาตัวยีสต์ที่เป็น Instant Dry Yeast เนี่ยออกไปเลยนะคะแล้วก็เอาตัวที่เป็น sourdough ใส่เข้าไปเลยไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งแล้วแต่เราเลยนะคะอย่างที่บอกว่ายิ่งใส่ยีสต์น้อยเท่าไหร่เราก็ยิ่งใช้เวลาหมักนานขึ้นเท่านั้นแล้วการหมักนานมันดียังไงการหมักนานมันก็คือเขาก็จะค่อยๆย่อยย่อยเอนไซม์ในขนมปังย่อยกลูเตนย่อยนู่นย่อยนี่ทำให้เกิดรสชาติเนื้อสัมผัสที่ที่แตกต่างแล้วก็มันจะมีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งอันเนี้ยสูตรแรกเวลาเราทำถ้าเราไม่อยากจะคิดอะไรเยอะนะยกตัวอย่างว่าแป้งคือหกร้อยกรัมหก สาม สิบแปดก็ได้กับได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะคะก็คือทำแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้าทำแบบนี้ เอาตรงๆก็คือถ้าคุณคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาดีๆเนี่ย มันก็จะทำให้สูตรคุณน่ะเพี้ยนไปเล็กน้อย ซึ่งการเพี้ยนไปเล็กน้อยเนี่ยมันมันเอฟเฟกอะไรเยอะไหมสมมุติคุณเอาไอ้ตัวตัวยีสต์เข้าไปอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยีสต์ที่เป็นยีสต์เลอแวงอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักแป้งนะคะมันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมเวลาเราเลี้ยงเลอแวงเนี่ยเราจะเป็น hydration ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าน้ำกับแป้งเท่ากันน้ำหนักแป้งเท่าไหร่น้ำหนักน้ำก็เท่ากันเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบในหนึ่งร้อยแปดสิบของเลอแวงมันก็จะมีน้ำเก้าสิบกรัมมันก็จะมีแป้งเก้าสิบกรัมเราก็รู้อย่างนี้แล้วเวลาเราเอาเอามาบวกกลับเข้ามาในสูตรนะคะเราก็จะดูว่าตัว main dough ของเราเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่สี่ร้อยยี่สิบนะคะ บวกด้วยน้ำในเลอแวงเก้าสิบ เพราะฉะนั้นน้ำในสูตรจริงๆอ่ะจะมีห้าร้อยสิบนะคะ ส่วนแป้งนะคะ แป้งในสูตรเนี่ยมันมีหกร้อย แป้งในเลอแวงเก้าสิบ บวกออกมาเป็นหกร้อยเก้าสิบ เวลาเราหาร hydration ออกมาก็คือเอาน้ำมาหารด้วยแป้งแล้วก็คูณหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ มันก็จะออกมาเป็น hydration เราอ่ะจะเพิ่มจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบสามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะคะ ก็คือหนึ่ง hydration เราสูงขึ้น อันที่สองก็คือเปอร์เซ็นต์ ingredient อย่างอื่น อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเกลือนะคะ เกลือของเราอ่ะกลายเป็นว่าตอนนี้น้ำหนักแป้งของเราอ่ะจะไม่ใช่หกร้อยละ แป้งของเรามันจะเป็นหกร้อยเก้าสิบ เพราะฉะนั้นเกลือเราใส่สิบสองก็หารหกร้อยเก้าสิบ มันก็จะออกมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถามว่าความแตกต่างอันเนี้ยจาก hydration เจ็ดสิบ ไปเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือจากเกลือ สองเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แตกต่างอะไรเยอะไหม ถ้าถามน้ำนะ น้ำรู้สึกว่าความแตกต่างอ่ะมันไม่ได้แยกแบบ มันไม่ได้แย่ค่ะ คือมันไม่ได้ทำให้คุณทำขนมปังออกมา fail คือมันก็แค่ลดลงไปนิดเดียว ถ้าไม่อยากคิดเยอะ เราก็ใช้วิธีที่หนึ่งนี้ก็ได้ก็คือก็คือดึงดึงออกแล้วก็ใส่เข้า ดึง instant ออกแล้วก็ดึงอันนี้เอ่อใส่ใส่ไอตัวเลอแวงเข้าไปเลย แค่นี้เองเราก็ไม่ต้องคิดเยอะละ เพราะอย่างที่บอกว่ามันนิดเดียวเองอ่ะมันไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น นี่คือวิธีที่หนึ่งหรือใครอยากที่จะเป๊ะอ่าถ้าคุณเป็นคนเป๊ะ คุณรู้สึกว่าไม่ได้ สูตรคุณต้องแบบว่าโอ้ยคุณได้สูตรที่ดีมาจริงๆเลยสูตรนี้แบบขั้นเทพมากเลย คุณก็สามารถใช้อีกวิธีหนึ่งได้นะคะอ่ะเรากลับมาดูนะ มันสูตรของเรามันก็จะมีแป้งน้ำเกลือยีสต์นะคะ แล้วถ้าคุณอยากคำนวณให้เป๊ะเนี่ย ก็คือคุณสามารถดึงดึงแป้งบางส่วนน่ะจากตัวแป้งหลักของเราอ่ะ ยกตัวอย่างอย่างอันเนี้ยน้ำต้องการใส่ยีสต์เลอแวงที่หนึ่งร้อยแปดสิบ สมมติน้ำคิดมาเลยว่าเออน้ำอยากใส่เท่าเนี้ยน้ำอยากใส่ตัวเลอแวงหนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำก็จะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวเลอแวงเนี่ยประกอบด้วยแป้งครึ่งหนึ่งน้ำครึ่งหนึ่งมันก็เป็น เก้าสิบ กับ เก้าสิบ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถดึงดึง เก้าสิบ กรัมออกมาจากตัวสูตรแป้งเดิมของเรา คือแป้งเดิมเรามี หกร้อย ใช่ไหมเราดึง เก้าสิบ ออกมาจากสูตรเดิมของเราเอามาตั้งเอาไว้ แล้วเราก็ดึงน้ำ เก้าสิบ กรัมออกจากสูตรเราเนี่ยเอามาทำเลอแวงก่อนนะคะ ก็คือมันก็เป็น เก้าสิบ เก้าสิบ ส่วนที่เหลือก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องไปแตะอะไรเลยนะคะ เราจะมาดูนะเราจะแบ่งแบ่งตารางเป็นสอง สองส่วน ส่วนแรกก็คือสิ่งที่เราต้องทำไว้ก่อนนะคะ มันจะมีส่วนที่ว่าเราจะต้องไปทำเลอแวงไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม แล้วคราวนี้เลอแวง หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เราก็ต้องมาหักแป้งออก อย่างแป้งเนี่ย มันก็จะเหลือเอา หกร้อย ลบ เก้าสิบ ก็จะเหลือ ห้าร้อยสิบ แล้วตัวน้ำเองก็เหมือนกัน น้ำเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบ ลบ เก้าสิบ ก็เหลือ สามร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นน่ะถึงเวลาคุณได้ยีสต์เลอแวงได้ตัวเลอแวงที่มันขึ้นสามเท่าแล้วขึ้นถึง peak แล้วนะคะ คุณก็เอาไอ้ตัวนั้นน่ะมาตีผสมกับสูตรแป้งที่เป็นสูตร main dough ของเรานะคะ เท่านี้เองสูตรของคุณก็จะได้เป๊ะเลย แล้วก็คุณก็เอา Instant Dry Yeast ออกไปเลยจากสูตรนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ที่มาของการทำเลอแวง เลอแวงอ่ะเนื่องจากว่าเวลาเราทำเนี่ยเราไม่ได้ใช้ Instant Dry Yeast มาทำเราไม่สามารถอยู่ดีๆเอาแป้ง เก้าสิบ กรัมกับน้ำ เก้าสิบ กรัม แล้วอยู่ดีมาสตาร์ทแล้วใช้ได้เลยนะคะ มันจะต้องเกิดมาจากการที่เราจะต้องใช้เลอแวงเก่าอยู่แล้ว แล้วมามา feed กับแป้งใหม่อยู่นะคะ สมมุติน้ำอยากได้เลอแวงที่เท่าไหร่เนี่ย แล้วน้ำก็ต้องมาคิดว่าตัวน้ำอ่ะอยากจะเลี้ยงเป็นอัตราส่วนที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างน้ำอยากใช้เลอแวงหนึ่งส่วน ใช้แป้งสองส่วน ใช้น้ำสองส่วน ซึ่งมันเป็นอัตราส่วนที่เขาเรียกว่าหนึ่งต่อสองต่อสอง ซึ่งหนึ่งต่อสองต่อสอง มันก็คือเท่ากับห้าส่วน เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาน้ำคิดอ่ะว่าน้ำจะเลี้ยงเลอแวงเท่าไหร่นะ น้ำก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาหารห้าส่วน ดังนั้นน้ำก็จะได้ออกมาเป็นสามสิบหกนะคะ ซึ่ง สามสิบหกอ่ะมันก็คือการที่เราเอาเลอแวงเก่าของเราที่เป็น Hydration ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากตู้เย็นเนี่ยเราออกมาเนี่ยเราก็เอา สามสิบหก มาบวกแป้งใหม่ เจ็ดสิบสอง แล้วมาบวกน้ำใหม่ อีก เจ็ดสิบสอง มันก็ออกมาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เป๊ะๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการทำเลอแวงให้ได้ เป๊ะจำนวนเป๊ะๆอย่างที่เราต้องการจริงๆนะคะ ใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เราสามารถตอบให้ได้ตลอดเลยนะคะ ถ้าใครเข้ามาดูในคอมเมนต์ใน YouTube ของเรา เราก็จะเห็นว่าเราอ่ะเอ่อคอยเข้ามาตอบอยู่เรื่อยๆนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์อะไรดีๆอย่างนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ช่อง Fooded Co ได้เลยนะคะ